สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณตอนที่สิบ ปฐมบทการฝึกกสิณเนื่องจากส่วนตัวนิยมฝึกกสิณขาว ก็จะแนะนำวิธีการฝึกกสิณสีขาวเป็นหลัก แต่หลักการนี้ก็สามารถนำไปใช้ฝึกกสิณกองอื่นได้เช่นกัน การฝึกกสิณนั้นจะแบ่งการฝึกออกเป็นสามขั้นตอน หนึ่ง ขั้นตอนจำภาพ เป็นขั้นตอนที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต เป็นการฝึกเพื่อสะสมพลัง เปรียบเหมือนการไปซื้อรถมาใช้ สอง ขั้นตอนย่อขยาย เป็นขั้นตอนที่เรียกว่า อุคหนิมิต เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มพลัง เปรียบเหมือนการเรียนรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์ภายในรถยนต์ สาม ขั้นตอนย้ายที่ เป็นขั้นตอนที่เรียกว่า ปฏิภาคนิมิต เป็นการฝึกเพื่อควบคุมจิต เปรียบเหมือนหัดขับรถยนต์ในสถานที่โล่ง ซึ่งไม่เป็นอันตรายกับใคร หากเกิดการผิดพลาดในการควบคุมรถยนต์ หนึ่ง ขั้นตอนจำภาพหรือบริกรรมนิมิต ขั้นตอนนี้เป็นการฝึกจิตให้หยุดคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องราวภายนอก เพื่อให้จิตหยุดพัก การหยุดพักของจิต แท้จริงแล้วคือการสะสมพลังให้มากขึ้นตามธรรมชาติ เหมือนเราทำงานจนเหนื่อยล้าเต็มทีแล้ว แม้ไม่ได้รับประทานอะไร เพียงได้หยุดพักเหนื่อยในร่ม ด้วยการเอนหลังหรือนั่งเฉยๆสักพัก จะเริ่มมีแรงขึ้นมาบ้างแล้ว เมื่อกล่าวถึงขั้นตอนนี้โดยสรุปก็คือ ฝึกสะสมพลังที่จิตผลิตขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ไม่ให้สูญเสียรั่วไหลไปไหน เพื่อเตรียมไว้สำหรับใช้งานในอนาคต เหมือนมดสะสมอาหารไว้ในรัง สำหรับเก็บไว้กินในฤดูหนาว วิธีการสะสมพลังก็คือ ให้หากระเบื้องแผ่นเรียบ หรือแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาตัดเป็นวงกลม ขนาดผ่าศูนย์กลางประมาณห้านิ้ว หรือตามใจชอบ ที่มองแล้วรู้สึกสบายตา แล้วขัดให้เรียบทั้งสองด้าน แต่ให้เน้นด้านหน้ามากกว่าด้านหลัง เพราะเวลาเราฝึกจะจำภาพที่ด้านหน้าเป็นหลัก เมื่อขัดเสร็จแล้ว ก็พ่นด้วยสเปรย์สีขาวบางๆ ขณะสียังไม่แห้งสนิท ต้องระวังฝุ่นผงต่างๆที่ปลิวมากับลม จะลงเกาะสี ทำให้แผ่นกสิณมีตำหนิ ฉะนั้นก่อนพ่นสี จึงควรหาสถานที่หรือเวลาที่ลมสงบ จะได้ไม่พัดฝุ่นผงเข้ามาเกาะดวงกสิณของเรา หรือเมื่อพ่นสีเสร็จแล้ว หาอะไรมาครอบแผ่นกสิณไว้เพื่อป้องกันฝุ่นผงก็ได้ เมื่อสีแห้งสนิทแล้ว จึงพ่นทับอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง หรือจนกว่าจะพอใจ แผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ตัดเป็นวงกลมและพ่นสีเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าดวงกสิณ การฝึกระยะแรก เราจะต้องเอากาวสองหน้ามาติดกับดวงกสิณด้านหลังที่ไม่เรียบนัก แล้วเอาดวงกสิณไปติดที่ฝาผนัง ในความสูงใกล้เคียงกับระดับสายตา ห่างจากตัวเราประมาณสองเมตร นี่เป็นหลักการคร่าวๆ แต่หลักการสำคัญก็คือ ต้องยึดความสบายสามอย่างเป็นหลัก หนึ่ง สบายตา คือทั้งระดับความสูงของดวงกสิณและระยะห่างจากตัวเรากับดวงกสิณจะต้องอยู่ในระดับหรือระยะที่มองแล้วรู้สึกสบายตา สอง สบายตัว การใส่เสื้อผ้าจะต้องหลวมๆสบายๆ เพราะถ้าคับหรือรัดแน่นจะเกิดความไม่สบาย ความไม่สบายที่เกิดขึ้นจะดึงความสนใจของจิตจากดวงกสิณไปอยู่ที่กายในส่วนนั้น แม้แต่ท่านั่งก็เหมือนกัน ก็ต้องนั่งด้วยอิริยาบถที่รู้สึกสบายและผ่อนคลายที่สุดด้วย โดยเหตุผลอย่างเดียวกับการแต่งตัว สาม สบายใจ ก็วางจิตให้สบายสบาย ไม่ต้องตั้งใจมากเกินไป จนกลายเป็นความตึงเครียด ไม่ตั้งใจน้อยเกินไป จนกลายเป็นความเหลาะแหละ การตั้งเป้าหมายในการปฏิบัติแต่พอดี ก็จะทำให้ใจรู้สึกดี นั่นแสดงว่าใจสบาย หรือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาแล้ว เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ทอดสายตามองดวงกสิณด้วยความรู้สึกสบายสบาย เพื่อจดจำลักษณะสามอย่างคือ จดจำสี จดจำสันฐานวงกลม และจดจำขนาด เมื่อมองไปสักครู่พอจำได้แล้ว อาจจะครึ่งหรือหนึ่งนาที เราก็หลับตาลงเบาๆ สบายๆ เหมือนยามเรานอนหลับ ระยะเวลาในการหลับตายาวหรือสั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตนึกเห็นภาพดวงกสิณชัดเจนไหม ถ้าไม่ชัดเจน ก็ให้ลืมตามองชั่วครู่ แล้วหลับตานึกภาพอีก แต่ถ้าหลับตาแล้ว นึกเห็นภาพชัดเจน ก็หลับตาอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะรู้สึกว่าพอแล้ว สิ่งที่ควรระวังหรือตระหนัก ในขั้นตอนนี้มีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง มองดวงกสิณด้วยความรู้สึกสบายสบาย สบายทั้งตาและสบายทั้งใจ ห้ามมองแบบจ้องเขม็งเหมือนโกรธเกรี้ยวกันมาเป็นพันปี ถ้าจ้องมองแบบนั้นจะเป็นการปฏิบัติที่ตึงเพราะการตั้งใจมากเกินไป อีกทั้งจะทำให้รู้สึกเมื่อยล้าที่ดวงตาและลามไปถึงหัวทำให้มึนหัวอีกด้วย สอง หลับตาลงแบบสบายๆ ห้ามหลับตาแบบเม้มเปลือกตา เพราะจะเป็นการดึงความสนใจของจิตจากดวงกสิณให้มาอยู่ที่ตา เพราะจะเป็นการดึงความสนใจของจิตจากดวงกสิณให้มาอยู่ที่ตา จะทำให้นึกเห็นภาพดวงกสิณไม่ชัดเจน เพราะจิตไม่ได้จดจ่ออยู่ที่ดวงกสิณเพียงอย่างเดียว เมื่อจิตไม่ได้จดจ่อก็จะไม่เป็นสมาธิ เมื่อไม่เป็นสมาธิ ก็จะนึกภาพดวงกสิณไม่เห็น ฉะนั้น การนึกภาพดวงกสิณจะเห็นหรือไม่เห็น ขึ้นอยู่กับสมาธิเพียงอย่างเดียว ยิ่งสมาธิดีเท่าไหร่ ก็จะนึกเห็นภาพดวงกสิณชัดเจนมากเท่านั้น สาม เวลาหลับตานึกภาพต้องระวัง ต้องนึกเห็นด้วยใจที่เป็นสัญญา ที่เรียกว่าเห็นทางมโนทวาร มิใช่หลับตาเพื่อจะให้มองเห็นขณะหลับตา ฉะนั้น จงอย่าพยายามเห็นภาพดวงกสิณด้วยตา หรือเห็นทางจักขุทวาร เพราะถ้าทำดังนั้น จะทำให้รู้สึกปวดกระบอกตาและมึนศีรษะอีกด้วย เพราะเป็นการใช้อวัยวะผิดประเภท สี่ ในขณะที่ทอดสายตามองดวงกสิณ หรือตรึกถึงดวงกสิณนั้น จะภาวนาคำบริกรรมด้วยก็ได้ หรือไม่ภาวนาคำบริกรรมก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถประคองใจให้จดจ่อและจำภาพดวงกสิณได้หรือไม่ ถ้าสามารถประคองใจให้จดจ่อจำภาพดวงกสิณได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องใช้บริกรรม เราก็ไม่ต้องภาวนาคำบริกรรม ให้เป็นภาระของใจโดยใช่เหตุ อุปมาเหมือนเราวางแผ่นกระดาษไว้บนโต๊ะ ถ้าเป็นห้องมิดชิดไม่มีลมผ่าน เราก็ไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาวางทับกระดาษให้ปลิว แต่ถ้ามีลมพัดผ่าน คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องหาอะไรมาทับแผ่นกระดาษเอาไว้ ห้า ก่อนจะมาเริ่มต้นฝึกกสิณ ส่วนใหญ่มักเคยฝึกกรรมฐานกองอื่นมาก่อนแล้ว ฉะนั้น เวลาฝึกกสิณ เมื่อมองดวงกสิณ จนจำลักษณะได้แล้ว พอหลับตาลง ตรึกถึงดวงกสิณ จิต จึงมักเผลอไผลไหลไปหากรรมฐานกองเดิมที่เคยฝึกมา ถ้าเป็นอย่างนี้ เพื่อเป็นการตรึงหรือผูกจิตไว้กับดวงกสิณ ไม่ให้จิตส่ายไปอารมณ์อื่น ก็จำเป็นต้องใช้คำบริกรรมกำกับด้วย ซึ่งคำบริกรรมที่ใช้นั้นจะใช้คำอะไรก็ได้ จะใช้คำไทยว่าเขาขาว หรือภาษาบาลี ว่าโอทากสิณนังก็ได้ แล้วแต่ว่าภาวนาคำใดแล้วรู้สึกสบาย และจิตอยู่กับดวงกสิณได้นาน ก็นับว่าใช้ได้และถูกต้องทั้งหมด สาระสำคัญ ที่เป็นเสมือนหัวใจของการบริกรรมภาวนา ไม่ได้อยู่ที่คำบริกรรม แต่อยู่ที่ว่าในขณะที่ภาวนาบริกรรมนั้น ต้องสร้างความรู้สึกเสมือนชีวิตหรือจิตวิญญาณของเราเป็นอย่างเดียวกันกับดวงกสิณ เวลาภาวนาคำบริกรรม ก็ให้สร้างความรู้สึก เสมือนคำบริกรรมที่ภาวนานั้น ผุดขึ้นจากดวงกสิณ มิได้ผุดขึ้นจากใจหรือสมองของเราคำว่าอารมณ์ในขั้นตอนนี้มีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ในขณะที่เรา ลืมตามองดวงกสิณ ภาพดวงกสิณที่ตามองเห็น เรียกว่าอารมณ์ทางตา สอง ในขณะที่เราหลับตานึกเห็นภาพดวงกสิณที่จิตจำ หรือบันทึกเอาไว้ในใจ เรียกว่าอารมณ์ทางใจ การเห็นภาพกสิณทางใจ ก็เหมือนกับเรานั่งอยู่ แล้วนึกเห็นภาพคนรัก อาจจะเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนสนิท หรือนึกเห็นภาพประตูบ้านของเรา สีประดู่มีลวดลายมังกรอยู่ด้วย หรือนึกเห็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เราชอบมากเป็นพิเศษ ซึ่งวางไว้บนหัวเตียงนอนเป็นต้น เห็นด้วยตาเรียกว่ามองเห็น แต่ถ้าเห็นด้วยใจเรียกว่านึกเห็น หลังจากเริ่มนึกเห็นภาพกสิณที่อยู่ตรงหน้าได้แล้ว ก็ลองเปลี่ยนทิศทางการเห็น โดยการนั่งหันหลังให้กับดวงกสิณบ้าง เวลานั่งหันหลังให้กับดวงกสิณ เราจะหลับตาหรือลืมตานึกภาพดวงกสิณก็ได้ ถ้าหลับตาแล้วนึกเห็นภาพดวงกสิณชัด เราก็หลับตา ถ้าลืมตาแล้วนึกเห็นภาพดวงกสิณชัด เราก็ลืมตา เพราะที่สุดแล้ว เราก็ต้องฝึกทั้งสองอย่าง คือทั้งลืมตาและหลับตา ก็ต้องนึกเห็นภาพดวงกสิณชัดเจนเหมือนกัน สิ่งที่ควรต้องรู้จัก และระวังในขั้นตอนนี้มีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง กสิณจริง กสิณจริง คือดวงกสิณที่เราทำจากแผ่นสมาร์ทบอร์ด แล้วเรามองจนจำภาพได้ทั้งสี ทั้งลักษณะและขนาด สอง กสิณหลอก กสิณหลอก คือกสิณดวงอื่นที่ปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นเองในใจ อาจจะเป็นสีแดงหรือสีอื่น ซึ่งเวลาปรากฏขึ้นมาจะมีความแจ่มชัดกว่าดวงกสิณจริงของเรา จุดประสงค์เหมือนมารมาทดสอบความมั่นคง ว่าใจเราแน่วแน่ในดวงกสิณที่กำลังฝึกอยู่หรือไม่ ถ้าใจเรามั่นคงไม่สนใจ เดี๋ยวกสิณหลอกก็จะหายไปเอง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าใจเราโลเล เห็นกสิณหลอกแจ่มชัดกว่ากสิณจริง จึงเปลี่ยนใจทิ้งกสิณจริง ไปยึดเอากสิณหลอกมาเป็นอารมณ์ใจ ผลก็จะเป็นเหมือนนิทาน หมาคาบเนื้อข้ามสะพาน แล้วแลเห็นเงาเนื้อในน้ำใหญ่กว่าก้อนเนื้อในปากตัวเอง ด้วยความโลภ จึงทิ้งก้อนเนื้อในปาก เพื่อจะกระโดดไปแย่งเงาเนื้อในน้ำ ทำให้เนื้อในปากก็หาย เงาเนื้อในน้ำก็หาย เมื่อเราทิ้งกสิณจริงไปเอากสิณหลอก ผลก็จะเป็นอย่างนั้น คือกสิณจริงก็หาย กสิณหลอกก็หายไปด้วย ฉะนั้น การฝึกกสิณจึงควรฝึกเพียงสีเดียว ไม่ควรฝึกสีอื่นในคราวเดียวกัน ต่อเมื่อฝึกกสิณสีขาวจนสำเร็จแล้ว จะฝึกกสิณสีอื่นหรืออย่างอื่น เพื่อประโยชน์อย่างอื่น ก็จะไม่เกิดผลเสียอะไรแล้ว สำหรับบางคนที่ขาดผู้แนะนำ อาจจะเกิดความสงสัยว่า ฝึกเพ่งกสิณสีขาว แต่ทำไมเวลาหลับตาจึงเห็นดวงกสิณเป็นสีดำ ถ้าเป็นอย่างนี้ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยว่า เป็นการฝึกที่ผิดวิธีแล้ว ผิด เพราะใช้อายตนะผิดประเภท คือปิดเปลือกตาลงแล้ว แต่ยังพยายามจะเห็นภาพดวงกสิณทางตาอยู่อีก ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องนั้น จะต้องเป็นการเห็นภาพทางใจ ที่เรียกว่าสัญญา หรือความจำ